เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาที่ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ What did Vicky mean when he when she said yes but who wants him back? เอ่อแปลว่าอะไรที่วิกกี้เนี่ยหมายถึงนะคะ mean คือหมายความนะคะ หมายความตอนที่เธอเนี่ยพูดว่าใช่ but who but who wants him back แต่ใครต้องการเขากลับล่ะ Choice แรก she didn't really want her husband her own husband สอง she wanted to know if anybody wanted her husband back สาม she intended to ask Pauline if she wanted her husband she, she intended to ask Pauline if she wanted to take her husband และข้อสี่ she really wanted to know if anybody could help her husband และ choice แรกก็คือ เธอเนี่ยไม่ได้ really คือโดยแท้จริงนะคะ เธอเนี่ยโดยแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการสามีของตัวเองนะ own ก็แปลว่าของตัวเองเหมือนกัน ข้อสอง she wanted to know if anybody wanted her husband back ใช่ปะก็คือเขาเธอเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่ามีใครไหมที่ต้องการเนี่ยที่ต้องการสามีเธอกลับมา ต้องการให้สามีเธอกลับมา ข้อที่สาม she intended to ask intend to นะคะ ตั้งใจ intend ว่าตั้งใจ ที่จะ to ก็คือที่จะ อันนี้เป็น verb ช่องสองแล้วนะ noun ของมันก็คือ intention แปลว่าความตั้งใจนะคะ เขาเธอเนี่ยตั้งใจที่จะถามพอลีนนะคะว่าว่าพอลีนเนี่ยต้องการที่จะเอาตัวเออสามีเธอไหมนะคะ และข้อสี่ she really wanted to know if anybody could help her husband เขาเนี่ยเธอเนี่ยต้องการที่จะรู้จริงๆว่าใครเนี่ยช่วยสามีของเธอได้บ้างนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรดีแล้วเราไปดูพารากราฟสุดท้ายนะะก่อนสุดท้ายหน่อยเรารู้ใช่ป่ะว่าเรื่องนี้เขา เรารู้แล้วว่าวิกกี้ไปแจ้งความแล้ววิกกี้ก็อธิบายรายละเอียดของสามีเธอใช่ป่ะ พอลีนก็ขัดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามีเธอเป็นอีกแบบนึงไม่ใช่แบบที่วิกกี้อธิบาย แล้วสุดท้ายเนี่ยวิกกี้ก็ตอบกลับมากับการพร้อมกับถอนหายใจเลยว่าใช่แต่ใครต้องการเขากลับมาละ เออ อันนี้ใช่ปะเราก็รู้แล้วว่าเธอเนี่ยไม่ได้ต้องการเขากลับมา ถ้าเราเข้าใจอันนี้จริงๆนะว่ามันเป็นมุกตลกยังไงเนี่ย เราก็จะรู้ได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะวิกกี้แกล้งบอกสามีตัวเองเนี่ยดีทุกอย่างเลยใช่ปะแต่ว่า เอ่อแกล้งบอกอีกทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ ตำรวจจะได้หาหาตัวสามีเธอไม่เจอใช่ไหมเธอก็จะได้ไม่ต้องให้เขากลับมาใช่ปะแต่ พอลีนเพื่อนบ้านของเธอเนี่ยดันไปแย้งเธอนะคะว่าจริงๆแล้วที่เธออธิบายไปไม่ใช่ ไม่ใช่สามีของเธอจริงๆเนาะอันนี้เราก็รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ได้ต้องการสามีของตัวเองกลับมานะคะข้อนี้ง่ายมากเลยมีอยู่ choice เดียวนะคะก็คือ choice ข้อแรกนะ She didn't really want her husband to her own husband ส่วน choice ข้ออื่นเนี่ย มันเขาไม่ได้กล่าวถึงใน เขาไม่ได้กล่าวถึงใน reading นี้เลยนะเช่นแบบ choice ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าเธออยากจะรู้ว่าใครต้องการ ตัวสามีของเธอกลับมามันก็ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะเขาไม่ได้พูดถึงเลยเนี่ยเราไม่สามารถอนุมานเองได้นะถ้าอย่างเงี้ย อืม ดังนั้นข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะตอบ choice ข้อแรกเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังเนาะทั้ง ประโยคแล้วเดี๋ยวเราแปลให้ฟังทั้งหมดเลย Read the joke. Last week, Vicky, a distressed wife, went to the local police station in Wigan, Lancashire, along with her next-door neighbor, Pauline, to report that her husband, her husband was missing. The policeman asked for a description of the missing man. Vicky described him clearly in detail. He is thirty-five years old, six feet four inches, has dark eyes, dark wavy hair, and athletic build, weighs a hundred eighty-five pounds, is softly spoken, and is famous with the children. Paul- Pauline interrupts her, protesting, "Why, Vicky, your husband is five feet eight inches, overweight, bald, has a big mouth, and is horrid to your children." Vicky replied with a sigh, "Yes, but who wants him back?" ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เริ่มด้วย อาทิตย์ที่แล้ววิกกี้เนี่ย เขาอธิบายว่าเป็น เป็นภรรยาที่ไม่มีความสุขเลยไปที่ สถานีตำรวจประจำท้องถิ่นนะคะในวีแกนนะคะ ไปกับเพื่อนบ้านของเธอนะคะ ชื่อพอลีนเพื่อที่จะแจ้งความว่าสามีของเธอหายตัวไป หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ขอความรายละเอียดเกี่ยวกับคนที่หายตัวไปใช่ปะวิกกี้ก็อธิบายอย่างชัดเจนโดยละเอียดเลยว่าเขาเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ สูง หกฟุตสี่นิ้ว มีตาสีเข้ม แล้วก็ผมเข้มสีอีกนะคะ มีรูปร่างคล้ายๆนักกีฬา หนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปอนด์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดนุ่มนวล แล้วก็มี skill ทักษะที่ดีกับเด็กๆนะคะ พอพอลีนก็ขัดจังหวะเลยโดยคัดค้านว่าทำไมอ่ะวิกกี้สามีของเธอเนี่ยสูง ห้า ฟุต แปด นิ้วนะคะ น้ำหนักก็เกิน หัวล้าน แล้วก็ขี้นินทา แล้วก็ยังน่ากลัวกับเด็กด้วย วิกกี้ก็ตอบกลับมาด้วย แล้วก็ถอนหายใจนะคะ บอกว่าใช่ไง แต่ว่าใครต้องการเขากลับมาล่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น reading ที่เอยสนุกสนุกนะ มีตอบข้ออะไรบ้าง ข้อ ยี่สิบ ตอบข้อหนึ่งนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ตอบข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อ ยี่สิบสอง ตอบข้อหนึ่ง เช่นกันค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ อืม